กติกาแบดมินตันประเภทเดี่ยวและคู่ นำเสนอ ครูโยธิน ฉายแสง จัดทำโดย นายณัฐนันท์ เรืองจันทร์ เลขที่สอง นายณรงค์ศักดิ์ โชติทอง เลขที่เก้า นายธนวัฒน์ โนนคู่เขตโขง เลขที่สิบ นายโชติ เลขที่สิบสอง และนายณัฐดล ศรีบุญมา เลขที่สิบสาม
หนึ่ง สนามและอุปกรณ์นะครับ สนามแบดมินตันมีขนาด สิบสามจุดสี่ คูณ หกจุดหนึ่ง เมตร สำหรับประเภทคู่และ สิบสามจุดสี่ คูณ ห้าจุดหนึ่งแปด เมตร สำหรับประเภทเดี่ยวครับ ตาข่ายสูง หนึ่งจุดห้าห้า เมตรจากพื้น ลูกขนไก่ทำจากขนเป็ดหรือวัสดุสังเคราะห์ครับ ไม้แบดมินตันต้องมีขนาดและน้ำหนักตามมาตรฐาน บี ดับเบิลยู เอฟ ครับ สอง ระบบการให้คะแนน ใช้ระบบ Rally Point ครับ แข่งขันแบบสามเกม ชนะสองในสามเกมเป็นผู้ชนะครับ เกมหนึ่งมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ใครถึงก่อนเป็นผู้ชนะ ถ้าเสมอ ยี่สิบต่อยี่สิบ ต้องนำสองคะแนนถึงจะชนะครับ ถ้าคะแนนเสมอ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเก้า ใครที่ได้แต้ม สามสิบ ก่อนเป็นฝ่ายชนะครับ สาม การเสิร์ฟ เสิร์ฟต้องอยู่ต่ำกว่าระดับเอวครับ ความสูงต้องไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตรครับ สอง เท้าห้ามลอยจากพื้นครับ สาม ต้องตีลูกขึ้นไปในแนวทแยงของสนามฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าคะแนนเป็นเลขคู่ให้เสิร์ฟจากฝั่งขวา ถ้าคะแนนเป็นเลขคี่ให้เสิร์ฟจากฝั่งซ้ายครับ
สี่นะครับการเปลี่ยนฝั่งผู้เล่นนะครับต้องเปลี่ยนฝั่งเมื่อจบเกม และในเกมที่สามเนี่ยครับต้องเปลี่ยนฝั่งเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยถึง สิบเอ็ด คะแนน ห้า การผิดกติกาหรือว่าที่เรียกกันว่าฟาวล์นะครับ คือเสิร์ฟผิดตำแหน่ง หรือลูกขนไก่ตกนอกเส้นสนาม ลูกโดนร่างกายหรือเสื้อผ้าของผู้เล่น ข้ามตาข่ายไปตีลูกในแดนคู่แข่ง และขัดขวางฝ่ายตรงข้ามขณะเล่น
กติกาการแข่งขันประเภทเดี่ยว หนึ่ง เส้นสนามประเภทเดี่ยว เส้นที่หนึ่ง เส้นเขตหลัง และเป็นเส้นหลังของการส่งลูกประเภทเดี่ยว เส้นที่สอง เส้นเขตข้างสำหรับเล่นเดี่ยว เส้นที่สาม เส้นส่งลูกสั้น เส้นที่สี่ เส้นแบ่งแดนสำหรับการส่งลูก สนามส่งลูกด้านขวา สนามส่งลูกด้านซ้าย เริ่มการแข่งขัน ทีม เอ และทีม บี ทำการเสี่ยง ทีม เอ ชนะเป็นฝ่ายเสี่ยงเลือกรับ ทีม บี จะเป็นผู้ส่งลูกก่อน การแข่งขันระหว่าง เอ ด้านขวามือกรรมการ บี ด้านซ้ายมือกรรมการ บี จะเป็นฝ่ายส่งลูกก่อน ศูนย์เท่าส่งได้ ได้หนึ่งแต้ม หนึ่งศูนย์ ได้แต้ม สองศูนย์ ได้แต้ม สามศูนย์ เสีย ส่งลูกเสีย เปลี่ยนส่ง สี่หนึ่ง ได้แต้ม ห้าหนึ่ง ได้แต้ม หกหนึ่ง เปลี่ยนส่ง สองหก ได้แต้ม สิบเอ็ดสาม พัก พัก เก้าสิบ วินาที เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึง สิบเอ็ด คะแนน กรรมการจะให้เวลาพัก เก้าสิบ วินาที ผู้ฝึกสอนสามารถลงมาสอนนักกีฬาได้ เหลือ ยี่สิบ วินาที หลังจากกรรมการขานเหลือ ยี่สิบ วินาทีสุดท้าย ผู้ฝึกสอนต้องกลับไปประจำที่ สิบเอ็ดสาม ส่งได้ ได้แต้ม สิบสองสาม ได้แต้ม ยี่สิบห้า อีกหนึ่งแต้มเกม ได้แต้ม ยี่สิบเอ็ดห้า เกม ผลการแข่งขัน บี เป็นฝ่ายชนะ เอ ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อห้า ก่อนเริ่มแข่งขันในเกมที่สอง นักกีฬามีเวลาพัก หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ผู้ชนะเกมที่หนึ่งจะเป็นผู้ส่งลูกในเกมที่สอง กติกาการแข่งขันประเภทคู่ หนึ่ง เส้นสนามประเภทคู่ เส้นที่หนึ่ง เส้นเขตหลัง เส้นที่สอง เส้นเขตข้างสำหรับเล่นคู่ เส้นที่สาม เส้นส่งลูกสั้น เส้นที่สี่ เส้นหลังของการส่งลูกยาว ก่อนเริ่มการแข่งขันจะมีการเสี่ยงเกิดขึ้น เอ คู่กับ บี ชนะการเสี่ยง เลือกรับ ซี คู่กับ ดี แพ้การเสี่ยงจะได้รับผู้ส่งลูกก่อน ซี จะเป็นผู้ส่งลูกให้ เอ ก่อน การแข่งขันระหว่าง เอ คู่กับ บี ด้านขวามือกรรมการ ซี คู่กับ ดี ด้านซ้ายมือกรรมการ ซี เป็นฝ่ายส่งลูกก่อน ศูนย์เท่าส่งได้ ได้หนึ่งแต้ม ได้แต้ม สองศูนย์ ได้แต้ม สามศูนย์ เสียส่งลูกเสียเปลี่ยนส่ง หนึ่งสี่ เปลี่ยนส่ง ห้าหนึ่ง ได้แต้ม สิบเอ็ดสาม พัก เก้าสิบ วินาที เหลือ ยี่สิบ วินาที สิบเอ็ดสาม ส่งได้ ได้แต้ม สิบสองสาม ได้แต้ม ยี่สิบห้า อีกแต้มเดียวเกม ได้แต้ม ยี่สิบเอ็ดต่อห้า เกม ผลการแข่งขัน ซี คู่กับ ดี เป็นฝ่ายชนะ เอ คู่กับ บี ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อห้า